สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หลวงปู่จันทาถาวโร พบ ผีผู้ที่ตายไปแล้วกลับบ้านไม่ถูกท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่จันทาถาวโรวัดป่าเขาน้อย อำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตร หลวงปู่ท่านได้เล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังว่า อาตมาบวชสมัยนั้นบวชบ้านนอกเป็นพระบ้านนอก อุปัชฌาย์ก็เป็นพระโบราณ ไม่ได้ถือเคร่งครัดทางภาคปฏิบัติธรรม ท่านก็ไม่ค่อยจะสนใจอาตมา ฝ่ายอาตมาก็จำฉายาท่านไม่ได้ แม้แต่เวลาอาตมาไปขอเอาใบสุทธิ ท่านก็ไม่ยอมให้เพราะกลัวอาตมาจะหนีไปอยู่วัดอื่น ต่อมาอาตมาก็ต้องแอบหนีไปจริงๆจึงได้ไปธุดงค์ ท่านพระอาจารย์จันทาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแดง บ้านเกิดสองปี ได้พยายามหัดเขียนเขียนอ่านหนังสืออย่างเต็มความสามารถ โดยมีพระเณรในวัดช่วยเป็นครูสอน แต่ก็เขียนอ่านไม่ได้เลย จำได้แค่คำสวดมนต์ไหว้พระเท่านั้น ปีต่อมาได้ย้ายไปอยู่วัดบ้านขมิ้นใกล้ๆกันหนึ่งพรรษา ที่วัดบ้านขมิ้นนี้มีผู้เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่ทับวัดป่าแพงศรี อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีฤทธิ์มีเดชแก่กล้ามาก อยู่สายปฏิบัติกรรมฐานสำเร็จลุน แต่ตอนหลังยอมลดทิฏฐิมานะ ยอมรับนับถือเอาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นครูกรรมฐาน สายโลกุตระ สมควรที่พระอาจารย์จันทาจะได้ไปฝากตัวอยู่กับหลวงปู่ทับ เพื่อศึกษาเล่าเรียนเป็นพระธรรมกรรมฐาน จึงจะเจริญ อย่ามัวมาเป็นพระบ้านนอกไร้การศึกษาอยู่อย่างนี้เลย จะขาดทุนศูนย์ จะขาดทุนสูญหมด บวชแล้วก็ตายเปล่าๆ ไม่ได้ประโยชน์ตน และไม่ได้ประโยชน์ทางเผยแผ่สืบทอดพระพุทธศาสนาเลย พระอาจารย์จันทาได้ฟังแล้วก็เห็นจริงด้วยทุกประการ เห็นจะเป็นด้วยบุพวาสนาแต่หนหลัง ดลบันดาลทำให้เกิดความร้อนใจ ใครจะได้เดินทางไปนมัสการหลวงปู่ทับเป็นที่สุด วันต่อมาเมื่อเตรียมเครื่องบริขารพร้อมแล้ว ก็รีบออกเดินทางจากวัดบ้านขมิ้น ไปยังอำเภอกำมะลาไสย ข้ามทุ่งนาป่าดอน ไปด้วยจิตใจอันปลื้มปิติยินดี ที่จะได้พบกับครูบาอาจารย์ผู้เป็นนักปราชญ์บัณฑิต คงแก่เรียนและทรงคุณวิเศษมีฤทธิเดช เมื่อไปถึงวัดป่าแพงศรี ก็เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ทับ ด้วยความเคารพเลื่อมใสปลาบปลื้มใจ จนแทบจะพูดอะไรไม่ออก ดูคล้ายกับว่าหลวงปู่ทับจะรู้ล่วงหน้าแล้ว ท่านให้การต้อนรับแสดงความเมตตากรุณา รับไว้เป็นลูกศิษย์ โดยไม่มีข้อแม้แต่ประการใดเลย ตอนที่ท่านพระอาจารย์จันทาไปอยู่ด้วยนั้น ท่านหลวงปู่ทับอายุได้เจ็ดสิบเศษแล้ว อายุอ่อนกว่าท่านหลวงปู่มั่น ท่านพระอาจารย์จันทาเล่าว่า หลวงปู่ทับมีเมตตากรุณามาก ท่านสอนกรรมฐานให้อาตมาตามแนวทางของท่านหลวงปู่มั่นทุกอย่าง ท่านสอนอย่างละเอียดละออจริงๆ สอนคนบ้านนอกพระบ้านนอกอย่างอาตมา ให้เกิดใหม่เป็นคนใหม่เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่อาตมาไม่เคยรู้มาก่อนเลย ร่วมทางกับพระอาจารย์จันทร์ ฝึกกรรมฐานอยู่กับหลวงปู่ทับหนึ่งปี เมื่อออกพรรษาแล้วได้กราบลาท่านไปแสวงวิเวกผ่านทุ่งนาปลายดอน ขึ้นภูพานไปทางสกลนคร เดินเท้าเปล่าไปตามทางสัญจรของชาวบ้าน ยังไม่กล้าบุกเข้าป่าทึบดงเสือดงช้าง เพราะความรู้ทางจิตภาวนายังอ่อนหัด ไม่ประมาทในชีวิต แสวงวิเวกไปถึงบ้านม่วงไข่ผ้าขาว เขตอำเภอสว่างแดนดิน ได้พบปะทำความรู้จักกับพระอาจารย์จันทร์ ซึ่งจาริกธุดงค์มาจากจังหวัดยโสธร หลังจากได้สัมโมทนียคถาและก็เรียกเปลี่ยนทัศนคติ ความคิดเห็นในการปฏิบัติธรรม จนเป็นที่ชอบใจสบอัธยาศัยซึ่งกันและกันแล้ว ก็ตกลงใจร่วมกันเดินธุดงค์ขึ้นไปทางเพชรบูรณ์ พระอาจารย์จันทร์เป็นชาวบ้าน ขั้นใดใหญ่ จังหวัดยโสธร บวชเรียนมาได้สิบเอ็ดพรรษา ส่วนท่านพระอาจารย์จันทาเพิ่งได้สี่พรรษา เมื่อเดินธุดงค์ไปด้วยกันหลายวันเข้า อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมก็ค่อยได้รู้จักนิสัยใจคอ และก็ภูมิจิตภูมิธรรมกันขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าเริ่มได้เห็นหน้าตาดั้งเดิมได้บ้างแล้ว ท่านพระอาจารย์จันทาติดขัดการเจริญพระกรรมฐานข้อใด ก็ได้สอบถามเอาจากพระอาจารย์จันทร์ แต่ปรากฏว่าพระอาจารย์จันทร์อธิบายให้ฟังไม่ได้ แถมยังแสดงความไม่พอใจอีกด้วย ลักษณะของพระอาจารย์จันทร์ดูจะเป็นพระนักท่องเที่ยว มากกว่าที่จะเป็นพระปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อไปถึงเพชรบูรณ์ได้จำพรรษาอยู่ด้วยกันที่วัดบ้านเฉลียง เป็นสถานที่สัปปายะวิเวกดีพอสมควร เหมาะสำหรับบำเพ็ญกรรมฐาน ท่านพระอาจารย์จันทาได้เร่งความเพียรในพรรษานั้น เดินจงกรมและนั่งสมาธิอย่างมีมานะเอาจริง แทนที่จะส่งเสริม การกลับไปเป็นว่าพระอาจารย์จันทร์ชอบเบียดเบียนทางกายและก็ทางวาจา ไม่เห็นด้วยกับการเจริญกรรมฐาน พูดตรงๆก็คือกลั่นแกล้งนั่นแหละ เกรงว่าท่านพระอาจารย์จันทาจะได้ดีมีความรู้เกินหน้าของตน แต่ท่านพระอาจารย์จันทาก็วางเฉย ใช้ขันติความอดกลั้น ไม่แสดงปฏิกิริยาขัดเคืองแต่ประการใด คงให้การเคารพนับถือพระอาจารย์จันทร์เสมอต้นเสมอปลาย และให้อภัยในการเบียดเบียนที่ท่านจงใจเจตนากระทำต่อตน พิษไข้มาลาเรีย ที่วัดบ้านเฉลียงปีนั้น ตรงกับเดือนสิบขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญ หลังจากฉันข้าวเข้าแล้วเวลาประมาณเจ็ดโมง อากาศหนาวเย็นไม่มากนักพอสบายสบาย ท่านพระอาจารย์จันทากำลังยืนห่มคลุมผ้าให้เรียบร้อย เป็นปริมณฑล เตรียมตัวจะไปฟังพระธรรมเทศนาซึ่งเป็นวันธรรมสวนะ ทันใดนั้นโรคไข้มาลาเรียที่ ซุ่มซ่อนอยู่ในสังขารร่างกาย ก็กำเริบขึ้นกระทันหัน พิษไข้มาลาเรียแล่นขึ้นสู่สมองอย่างแรงกล้า ทำให้พระอาจารย์จันทาปัสสาวะ หลั่งไหลเรื่อยลาดออกมาพร้อมกับล้มตึงลงยืน สิ้นสติสัมปชัญญะ ครูบาครูบาเป็นอะไร สามเณรน้อยรูปหนึ่งอยู่ใกล้ๆร้องขึ้นด้วยความตื่นตระหนกตกใจ ท่านพระอาจารย์จันทาได้เล่าถึงเหตุการณ์ ตอนนี้ให้ผู้เขียนฟังว่า อาตมาไม่รู้เรื่องเลยพิษไข้มาลาเรียนี่มันกำเริบวูบขึ้นมา ทำให้หมดสติไปเฉยๆ ก่อนจะหมดสติล้มลงไปนั้นไม่มีอาการหนาวไม่มีอาการสั่นแต่อย่างใดทั้งสิ้น มันเป็นมาลาเรียประเภทไหลแรงขึ้นสมอง ทำให้สมองหยุดทำงานทันทีทันใด เหมือนเราดับเครื่องรถยนต์ทำนองนั้นแหละ พอสมองหยุดทำงานอาตมาก็ล้มตึงเหมือนต้นไม้ถูกโค่นให้ล้มลง ไม่รู้สึกตัวเลยจริงๆอุบาสิกานวลจันทร์ พระราดอนเสรีเป็นพยาบาลระดับปริญญาที่นั่งบันทึกเทปอยู่นั้น ได้นมัสการเรียนให้ท่านพระอาจารย์จันทาทราบว่า ตามหลักวิชาการแพทย์คนเป็นไข้มาลาเรียขึ้นสมอง ถ้าหากไปอาบน้ำจะเกิดอาการกำเริบขึ้นฉับพลันทันที ล้มลงหมดสติไปเลยเจ้าค่ะ ท่านสิ้นลมแล้ว ท่านพระอาจารย์จันทาเล่าต่อไป เมื่ออาตมาล้มลงไปเณรได้วิ่งไปตะโกนบอกพระ บอกญาติโยมที่ศาลาว่า ครูบาจันทาล้มหมดสติไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทั้งพระทั้งญาติโยมก็พากันวิ่งมามุงดู ตกอกตกใจไปตามๆกัน โยมคนหนึ่งวิ่งไปตามหมอมาดูอาการ หมอยาคนนี้เป็นตำรวจเก่า อยู่ในหมู่บ้านนั่นเอง รักษาโรคฉีดยาได้พอสมควร จะเป็นหมอเถื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ พระเณรญาติโยมเล่าให้อาตมาฟังทีหลังว่า หมอตำรวจเก่าตรวจดูอาการเอาหูฟังเสียงหัวใจเต้นแล้วบอกว่า ครูบาจันทาถูกมาลาเรียขึ้นสมอง เล่นงานเอาเสียแล้ว หัวใจเต้นอ่อนแทบไม่ได้ยิน ยังอีกประมาณห้านาทีก็จะหมดลมถึงแก่มรณภาพอย่างแน่นอน โยมอาวุโสคนหนึ่งบอกหมอว่าไหนๆก็จะหมดลมถึงแก่มรณภาพอยู่แล้ว จัดการฉีดยาเลย ลองเสี่ยงดู บางทีอาจจะไม่ตายก็ได้ พระเณรก็สนับสนุนให้ฉีดยา หมอก็ลงมือฉีดยาให้อาตมา พอฉีดยาปุ๊บอาตมาก็หมดลมเลย หมอเอาเครื่องฟังตรวจดูก็บอกว่าหัวใจหยุดเต้นแล้ว พอหมดลม หัวใจหยุดเต้นแล้ว แต่ดวงใจหรือจิตของอาตมายังอยู่ในร่างกาย จิตยังไม่ได้ออกไปจากร่าง จิตมันยังห่วงอะไรจะกลับคืนร่างอีก เพื่อนนำทางหลังความตาย ทีนี้ไม่นานมีเพื่อนคนหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ มายืนอยู่ใต้กุฏิ กุฏินี้ไม่สูงไม่ต่ำ เป็นกุฏิสองห้อง เพื่อนที่จะมายืนอยู่ข้างล่างนี้ รูปร่างเขาสวยงามมาก เพื่อนรูปร่างสวยงามคนนี้ ได้ร้องบอกอาตมาว่า เพื่อนเพื่อน ออกจากเรือนไฟไหม้ มันจะไหม้ทับหัวอยู่แล้ว รีบรีบออกมา พอได้ยินเช่นนี้ดวงใจหรือกายทิพย์ก็ออกจากร่างอาตมาปั๊บทันที กายทิพย์ของอาตมาออกไปยืนอยู่ข้างๆ เพื่อนรูปร่างสวยงามคนนั้นแหละ เพื่อนคนนั้นบอกว่า ร่างกายนี้แหละคือเรือนที่เราอาศัยอยู่ มาตั้งแต่วันแรกเกิดจนถึงวันนี้ ตอนนี้มันถูกไฟไหม้แล้ว หมดที่พึ่งพิงอาศัยต่อไปไม่ได้แล้ว เรือนกายนี้ถูกไฟพยาธิ เผาไหม้เอา ตอนนี้เอง กายทิพย์ของอาตมาก็ได้เห็นว่า พวกญาติโยมชาวบ้านช่วยกันจัดกับซากศพของอาตมา ที่นอนตายอยู่นั้น พวกเขาได้เอาสบงจีวรออกแล้วอาบน้ำให้ศพ เอาน้ำหอมน้ำขมิ้นมาฉโลมลูบไล้ และทำอะไรต่ออะไรตามวิธีทำศพนั่นแหละ กายทิพย์ของอาตมาก็ยืนมองดูอยู่อย่างนั้นแหละ ความรู้สึกตอนนั้นก็เฉยๆ พวกชาวบ้านหามศพอาตมาออกจากกุฏิ เอาไปนอนที่บนศาลาเอามุ้งมากางให้ หนึ่งหลังป้องกันแมว ไม่ให้เข้าไปรบกวนศพ กายทิพย์ของอาตมาได้ถามเพื่อนรูปร่างสวยงามนั้นว่า เราจะไปไหนอีกล่ะ เพื่อนผู้นั้นก็บอกว่า เราพากันไปเที่ยวชมภูมิประเทศ ตามยถากรรมกันดีกว่า อาตมาก็ตกลงไป รู้สึกว่าไปสบายเดินสบายกายไม่หนัก กายเบาว่องไวไม่เหนื่อย ไม่หิวโหย ไม่ร้อนและก็ไม่หนาว ไปถึงระหว่างสองหมู่บ้านทางโน้นเป็นภูเขาด้วยด้านหนึ่ง ทางนี้เป็นดงเป็นป่าบ้านหนึ่ง แต่มีสนามเล่นอยู่ตรงกลางกว้างมาก เพื่อนบอกอาตมาว่า เราหยุดเล่นกับเขาที่สนามนี้เสียก่อนเถอะ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเลย ไปที่อื่นเลย อาตมาก็เล่นกับพวกเขาซึ่งก็คือพวกผีนั่นแหละ เล่นสนุกกันจนไปถึงตีสามตีสี่ของเมืองผี กลางวันของเราเป็นกลางคืนของเขากับเรือนเก่า พวกเขาบอกว่าเล่นมาจนจะค่ำแล้วเลิกเถอะเขาก็เลิก กันกลับไปหมด อาตมาก็ถามเพื่อนว่าทีนี้เราจะไปไหนกันอีกล่ะ เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้สิเรามาใหม่ไม่รู้ทางไป ถ้าไปข้างหน้าก็ปีนป่ายเป็นดง ไปข้างหลังก็เป็นภูเขาใหญ่ เรากลับคืนสู่เรือนหลังเก่าเดี๋ยวนี้ดีกว่า เพราะเรือนหลังเก่ามีบุญก้อนหนึ่งรักษาไว้ ไม่ให้เรือนเน่าเปื่อยเหมือนเกลือเค็มหมักเนื้อสดไว้ไม่ให้เน่านั่นแหละ แต่เราหนีมาเที่ยวไกลมากนะ ถ้าเดินกลับไปจะไม่ทัน เพราะชาวบ้านเขาจะเอาไฟเผาเรือนของเราหรือฝังเสียก่อนเอ้า เรารีบวิ่งกลับไปกันเร็วเข้า อาตมาก็วิ่งตามเพื่อนกลับไปรู้สึกยิ่งไม่หนักเลย ตัวเบาหวิวเหมือนกับปุยนุ่ย ปุยนุ่นถูกลมพัดปลิวไปเร็วที่สุด แล้วข้ามดงข้ามภูเขาเหล่ากามาแบบลมพัด พอมาถึงซากศพที่นอนอยู่ในมุ้งบนศาลาวัด เพื่อนก็บอกอาตมาว่าเข้าไปนั่งใกล้ๆเรือนกายสิ ตั้งสติให้ นึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ ตลอดจนคุณของบิดามารดาอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ขอให้ช่วยให้เข้าเรือนกายได้สำเร็จให้นึกถึงบุญเก่าด้วย บุญเก่าที่เคยสร้างสืบมาแต่ปางก่อนด้วยนะ นึกถึงบุญเก่าให้ดีๆบุญเก่าที่เราเคยสร้างไว้ในสมัยศาสนาพุทธเจ้าสิ นั่นเป็นบุญกุศลก่อนแรก คือปฐมครั้งแรกของเราได้สร้างบารมีเป็นสัตว์โลกได้ถือบวชเนกขมบารมี ตลอดจนวันตายชาวบ้านช่วยกันห่อศพของเรา ด้วยผ้ากาสาวพัส เขากองไฟจะเผาแล้วเราสร้างสมบารมีไว้เต็มเปี่ยมในชาติโน้น มารวมกันเข้ากับชาตินี้นี่ได้บวชเป็นพระอีกห้าพรรษานี่แน่ จะช่วยให้เราเข้าสู่เรือนร่างเดิมได้ อาตมาก็ตั้งสติระลึกตามที่เพื่อนผู้นั้นบอก พอตั้งสติได้ก็เข้าร่างไปปุ๊บเลยทีเดียว เรียกว่ากายทิพย์เข้าสู่ร่างเดิมที่ปฏิสนธิ ตอนที่กายทิพย์ของอาตมาเข้าร่างเดิมแล้วก็ได้หันมาทางข้างหลังดูเพื่อนผู้นั้น ปรากฏว่าเพื่อนผู้นั้นได้หายวับไป ความรู้สึกบอกว่า เพื่อนผู้นั้นไม่ใช่ใครที่ไหน หากคือบุญก้อนเก่าและก็บุญก้อนใหม่ของอาตมาเอง บุญก้อนที่ว่านี้ได้เนรมิตเป็นรูปเพื่อนขึ้นมา จะเรียกว่าเป็นภูตเทียมอีกกายหนึ่งของอาตมาก็ว่าได้ เพราะจิตเป็นธาตุรู้อันมหัศจรรย์ มันย่อมจะทำอะไรได้แปลกประหลาดมหัศจรรย์ได้เสมอ เพื่อนผู้นั้นคือภูตเทียมได้หายวับเข้ามาอยู่ในเรือนกายหยาบของอาตมานี้เอง โดยที่เพื่อนได้แปรเปลี่ยนเป็นเตโชไฟธาตุสำหรับเผาเรือนกายให้เกิดความอบอุ่นขึ้น บุญกุศลทั้งเก่าและใหม่ได้ช่วยกันโยงใยไม่ให้ร่างเน่าเปื่อย บุญกุศลที่เราได้สร้างไว้จึงสำคัญยิ่งนัก เมื่ออาตมาล้มตายไป บุญก็ได้เนรมิตภูตเทียมขึ้นร่างหนึ่งให้เป็นเพื่อน พาเที่ยวไปให้ความรู้และบุญอีกส่วนก็ทำหน้าที่รักษาร่างกาย ที่หมดลมแล้วให้สดชื่นไว้ไม่ให้เน่าเปื่อย เมื่อภูตเทียมเข้าร่างกายเป็นเตโชธาตุเผากายให้อบอุ่นแล้ว อาตมาก็เริ่มรู้สึกทางกายหยาบว่า ตรงปลายเท้าทั้งสองข้าง เกิดอาการคันยุบยิบสู้ซาคล้ายตะคริวหรือเหน็บชากำลังจะคลายออกอย่างนั้นแหละ อาการนี้แผ่ไปทั่วร่างกายเริ่มเคลื่อนไหวร่างที่เป็นซากศพได้ ลืมตาขึ้นมาพบว่าเป็นเวลารุ่งอรุณของวันใหม่ ท้องฟ้ากำลังลุ้งสางสว่างจ้าเสียงนกแซงแซวมันร้องว่าสายแล้วแจ้งแล้วสว่างแล้วตื่นเถอะตื่นเถอะสว่างแล้ว อาตมารู้สึกประหลาดใจที่นกเซงแซวร้องเป็นภาษาคนได้ มารู้ตอนหลังว่า ฟังภาษานกออกเพราะเกิดญาณรู้ขึ้นเองในขณะนั้น อาตมาหัวใจหยุดเต้น สิ้นลมหายใจตายไปเมื่อวานนี้เวลาเช้าตอนเจ็ดโมงเศษ ได้ตายมาหนึ่งวันหนึ่งคืนหย่อนๆขณะที่อาตมานอนฟังเสียงนกแสงแซวร้องนี้ ก็เป็นเวลาเดียวกับพวกโยมชาวบ้านหลายคน ที่อยู่เฝ้าศพคนงับเล่นหมากรุก หมากเสือกินหมูกันมาทั้งคืน ได้ปรึกษากันเองขึ้นว่า สว่างแล้วจะเผาศพหรือจะฝังศพหลุมดี ญาติโยมชาวบ้านส่วนใหญ่ลงความเห็นกันว่าต้องรอให้พระอาจารย์จันทร์กลับมาจากธุระเสียก่อน เมื่อพระอาจารย์จันทร์สั่งให้เผาก็เผา สั่งให้ฝังก็ต้องฝังเพราะพระอาจารย์จันทร์กับพระอาจารย์จันทาธุดงค์มาด้วยกัน พระอาจารย์จันทร์เป็นชาวยโสธร ส่วนอาจารย์จันทาเป็นชาวร้อยเอ็ดไม่รู้อยู่บ้านไหน ญาติพี่น้องเป็นใครก็ไม่รู้ อาตมาฟื้นแล้วนอนฟังญาติโยมปรึกษากัน เรื่องจัดการศพของอาตมา ก็ให้นึกขำเกือบหัวเราะแล้วก็นึกคิดต่อไปว่า อัศจรรย์จริงหนอเราหมดลมตายไปตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้ จิตวิญญาณออกจากร่างไปเที่ยวกับเพื่อน ซึ่งเป็นพูดทูตเทียมหรือกายทิพย์อีกร่างหนึ่ง ไปเที่ยวทั้งวันทั้งคืน เพิ่งจะกลับมาเข้าร่างแล้วก็ฟื้นขึ้นมา การที่เราสามารถมาเข้าร่างเดิมได้ ก็เป็นด้วยอำนาจลึกลับมหัศจรรย์ ของบุญกุศลที่สร้างไว้โดยแท้ นอกจากบุญกุศลไม่มีสิ่งอื่นใด จะพาวิญญาณของเรากลับคืนสู่ร่างได้อีกเลย บุญจึงมีความสำคัญยิ่งใหญ่ มหาศาลด้วยประการฉนี้ ต่อไปนี้เราจะทำแต่บุญกุศล จะไม่ทำบาปด้วยประการทั้งปวงอย่างเด็ดขาด พอได้เห็นอานิสงส์ของบุญกุศลมากมายถึงป่านนี้ อาตมาได้ตั้งจิต ปฏิญาณในใจว่า ข้อที่หนึ่ง ต่อจากนี้ไปเราจะถายถวายชีวิตพรหมจรรย์ ให้พระพุทธศาสนาตลอดวันสิ้นลมปราณ ข้อที่สองขึ้นชื่อว่าความชั่วใดๆเราจะละเว้นให้หมดสิ้น ข้อที่สามความดีใดๆอันที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้คนอื่นและตนเอง ได้รับแต่ผลดีงามถูกต้องในศีลธรรม เราจะแนะนำพร่ำสอนเขาละเราเองให้กระทำ ข้อสี่เราจะทำแต่บุญกุศลเท่านั้นในชีวิตนั้นจะไม่ทำสิ่งอื่นอย่างเด็ดขาด เพราะเราได้เห็นพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ของบุญกุศลแล้วจนหมดสิ้นความสงสัยใดๆ ห้า ชาวโลกเขาว่าโลกเจริญพัฒนาสูงสุดอย่างไร โลกเสื่อมทรามลงอย่างไร เราจะไม่ตื่นเต้น ในธรรมคู่หรือเจริญและเสื่อมจะวางเฉยด้วยตบะธรรม เราจะมีปิติปาโมทย์สำราญเบิกบานใจ ในการสร้างสมบุญกุศล ในศีลวินัยนี้เท่านั้นเพื่อสร้างสมได้เต็มเปี่ยมแล้วเราก็จะปล่อยบางบุญกุศล ดำเนินภาวนาเข้าสู่แดนโลกุตตรธรรม เมื่ออาตมาอธิษฐานปฏิญาณเสร็จแล้วจึงลุกขึ้นนั่ง อย่างโงกเงิน ตามแบบคนเพิ่งฟื้นไข้บ่มีแรงนั้นแหละ อาการลุกขึ้นนั่งของอาตมาทำให้มุ้งไหวยวบเท่านั้นเท่านั้นเองใครคนหนึ่งก็ร้องขึ้นว่าผีครูบา ญาติโยมที่คุยกันเฮ็ดอึงอยู่นั้นก็คงเหลียวมาดูพร้อมกัน ตอนนี้แหละเสียงตึงตังบนศาลา แย่งกันวิ่งหนีกระโจนโคมคามลงจากศาลา หลายคนร้องไม่เป็นภาษาด้วยความตกใจกลัว วิ่งกันสนั่นหวั่นไหวไปทั่วลานวัด ผีครูบาจันทาเฮียนโว้ยลุกขึ้นเป็นผีดิบๆพวกญาติโยมที่วิ่ง ตาแหกตาตื่นหนีเข้าหมู่บ้านไปก็มี ที่วิ่งขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบก็มี ที่วิ่งไปตั้งหลักอยู่ตรงประตูวัดก็มี นานเกือบครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ จึงได้มีโยมใจกล้าคนหนึ่งเดินเรียบเรียบเคียงเคียงเข้ามาใกล้ศาลา พอมาใกล้ศาลาแล้วก็ร้องเรียกอาตมามาว่าครูบาครูบาเป็นคนหรือเป็นผี อาตมาก็ออกจากมุ้งยืนขึ้นบอกไปว่าก็เป็นคนนะสิ โยมร้องถามเสียงสั่นๆอีกว่าครูบาสบายดีแล้วหรือ อาตมาก็ตอบว่าเอ้ยสบายดีแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วบ่แม่นผีดิบผีสุกอีหยังดอก โยมยกมือไหว้ปงปงร้องว่าแม่ผมใจหายหมดเกือบตาย กลัวผีครูบามากเกือบจะวิ่งหนีเข้าบ้านแล้วนะสิ ไปอย่างไรมาอย่างไรกันเนี่ยตายไปหนึ่งคืนหนึ่งวัน ตัวเย็นเหมือนน้ำแข็งแบบนี้ไม่เคยเห็นมีใครฟื้นคืนชีพได้เลย ครูบาเป็นผีไปแล้วกลับมาได้อย่างไร บุญกุศลน่ะสิพากลับมาส่งจากเมืองผี เมื่อท่านพระอาจารย์จันทาบอกอย่างนั้น โยมแกก็ยกมือขึ้นเหนือเกล้า โมทนาสาธุด้วยความปิติ ยินดี ตอนนี้เองญาติโยมพากันแตกตื่นวิ่งหนีแทบเหยียบกันตาย เริ่มทยอยกลับมา ต่างก็หัวเราะขบขันซึ่งกันและกัน ที่ตาแหกตาตื่นกลัวผีท่านครูบา เมื่อท่านพระอาจารย์จันทาตายไปแล้วฟื้นคืนชีพกลับมาในปีนั้น เป็นที่โจทย์ขานเล่าลือกันมากในเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ